นี่แก เห็นกระเป๋าเงินใช่ไหม
กระเป๋าเงินอะไรคะ ไม่เห็นนะคะ
จะไม่เห็นได้ไงก็แถวเนี้ยมีแกกวาดขยะอยู่ที่นี่คนเดียวอ่ะ
อ้าว ก็ฉันไม่เห็นไงคุณ
อ๋อหรือว่าโกรธที่ฉันเอาเปลือกส้มโยนทิ้งก็เลยต้องทำถึงขนาดนี้ทำไมไม่มีปัญญาซื้อข้าวกินเหรอถึงต้องมาลักกินขโมยกินแบบเนี้ย
เออคุณคะถุงสีเขียวนี่ของคุณหรือเปล่าคะ
ไหนล่ะคะ
เนี่ยค่ะ
เฮ้ยคุณอย่าหยิบนะ
ทำไมเหรอคะ
ฉันจำได้ถุงแบบนั้นอะพวกมิจฉาชีพมันชอบเอามาหลอก ถุงของใครเนี่ยมาตั้งไว้ตรงนี้อ่ะ อ้าวอันนี้ใช่ของของคุณหรือเปล่าคะ
อันนี้ไม่ใช่ของของผมครับ ผมอะเห็นคุณทำท่าทางมีพิรุธแล้วทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
พอดีฉันกวาดขยะอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วฉันเห็นถุงมันวางอยู่ตรงนี้ฉันก็เลยเดินมาดู
ในถุงมีอะไรอะให้ผมดูหน่อยสิ
เนี่ยค่ะ
พอดีผมเป็นเจ้าที่ตำรวจ เอ้า อันนี้มันของผิดกฎหมายนี่ครับ คุณเอามาถือครอบครองแบบนี้ไม่ได้นะ
แต่นี่มันไม่ใช่ของของฉันนะคะคุณ
มันจะไม่ใช่ของคุณได้ไง ของกลางมันอยู่ที่คุณแบบเนี้ย ผิดมาตราสิบห้าวรรคหกสิบเจ็ด มีโทษจำคุกห้าปี ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท หรือทั้งจำทั้งปรับไปโรงพักกับผมเลย
ไปโรงพักฉันยังทำงานค้างไว้อยู่ค่ะ
หรือว่าคุณจะจ่ายเงินให้ผมสองหมื่นเดี๋ยวผมปิดคดีให้คุณ
สองหมื่นเลยเหรอคะ
ใช่ครับสองหมื่น
ทั้งเนื้อทั้งตัวตอนนี้ฉันมีอยู่แค่ร้อยเดียวเนี่ยค่ะ
ไม่มีจริงอะ
ใช่ค่ะ
ร้อยเดียวก็ร้อยเดียวเดี๋ยวผมปิดคดีให้คุณแล้วกันไม่ต้องเป็นห่วงแค่นี้นะ
ขอบคุณมากนะคะ
จริงเหรอคะทำไมคนเดี๋ยวเนี้ยถึงหากินกันง่ายจังเลยล่ะคะยังไงฉันก็ขอบคุณคุณมากเลยนะคะถ้าไม่งั้นน่ะฉันคงตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแล้วล่ะค่ะ
ค่ะอ๋อ เดี๋ยวคุณจะถอยรถออกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวฉันรีบกวาดให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หวานจังเลยส้มเนี่ย
ไม่ไหวแล้วนะ นี่คุณ
อะไรเหรอคะ
ทำไมไม่เอาเปลือกส้มไปทิ้งในถังขยะล่ะคะ
ไม่เอาอะค่ะก็เปลือกส้มเนี่ยมันย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติไม่จำเป็นเลยคุณ
ถึงอย่างนั้นก็เถอะค่ะแต่คุณก็ไม่สมควรมาทิ้งแบบนี้นะคะ
แต่ฉันทิ้งไปแล้วนี่คะ
มองเสื้อฉันทำไมเหรอคะ เสื้อฉันสวยเหรอคะ นี่ ตลาดนัดตัวห้าสิบบาทเองค่ะ
อะไรใครจะไปอยากได้เสื้ออย่างกับคนตัดอ้อยกับชาวนา แล้วเนี่ยมันตกพื้นไปแล้ว ต่อไปก็หน้าที่คุณนี่คะ กวาดแล้วก็เอาไปทิ้ง
ค่ะ
ก็แค่เปลือกส้มไหมจะอะไรนักหนา กระเป๋าตังค์อะ
น้องคะ
อ้าว พี่
นี่ค่ะพี่ซื้อมาฝาก
อ๋อค่ะ เออรบกวนพี่ไปวางไว้ตรงเก้าอี้ให้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ได้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ น้องคะ
นี่แก เห็นกระเป๋าเงินใช่ไหม
กระเป๋าเงินอะไรคะ ไม่เห็นนะคะ
จะไม่เห็นได้ไงก็แถวเนี้ย มีแกกวาดขยะอยู่ที่นี่คนเดียวอะ
อ้าว ก็ฉันไม่เห็นไงคุณ
อ๋อ หรือว่าโกรธที่ฉันเอาเปลือกส้มโยนทิ้ง ก็เลยต้องทำถึงขนาดนี้ ทำไมไม่มีปัญญาซื้อข้าวกินเหรอ ถึงต้องมาลักกินขโมยกินแบบเนี้ย
คุณคะ แค่กระเป๋าใบเดียวเองอะทำไมต้องพูดจาแรงกันขนาดนี้ด้วยล่ะคะ
เป็นพวกเขาเหรอ ถึงเข้าข้างกันแบบเนี้ย
เปล่านะคะ แต่เวลาคุณจะขอความช่วยเหลือคนอื่นอะทำไมไม่พูดจากันดีๆล่ะคะ พูดแบบนี้คงไม่มีใครช่วยหรอกค่ะ
เออเออเออไม่เห็นก็ไม่เห็นสิ
งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะคะ ของฉันวางอยู่บนเก้าอี้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณ
ค่ะ
ช่วยทำบุญทำทานกับคนยากจนด้วยครับ ผมไม่ได้กินข้าวเลย
นี่ค่ะคุณ
ขอบคุณมากเลยครับ ขอให้เจริญเจริญครับ